สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปก่อนนอน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้มีใครบางคนฝากข้อความบางอย่างนะ มาบอกกับคุณในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวจะให้พี่ไพ่นะคะ บอกลักษณะของคนคนนี้ว่าเขามีลักษณะอย่างไร ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ถ้าฟังแล้วมันไม่ใช่เรื่องราวของคุณหรือพลังงานมันไม่ตรงกับคุณหรือคุณนึกไม่ออกว่าเขาคือใครเนี่ย แสดงว่ามันไม่ใช่พลังงานของคุณนะ เพราะฉะนั้นก็เลื่อนไปดูคลิปอื่น หรืออยากจะดูหรืออยากจะฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาดวงหรือคำทำนายเนี้ยเป็นของตัวเองแบบ 100% นะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อเป็น guideline ให้กับชีวิตของตัวเองนะอ่ะก่อนจะไปฟังคลิปฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอด้วย เดี๋ยวมาดูซิว่าคนที่เขาฝากข้อความมาบอกกับคุณในค่ำคืนนี้เขาเป็นใครนะจ๊ะ เดี๋ยวให้พี่ไพ่บอกลักษณะเขาก่อน วิกฤต อ่อนล้า มุทะลุอ่ะโอเค คือต้องบอกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยที่คนที่เขาฝากมาบอกกับคุณในค่ำคืนนี้คือคนคนนี้เคยมีประเด็นกับคุณ มีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันที่ค่อนข้างรุนแรงแตกหัก คิดแบบว่าไม่น่าจะสามารถกลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้อีกแล้ว หรือคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันก็น่าจะจบลงไปแล้ว เพราะว่ามันพังมันแตกมันเหมือนแก้วที่มันแตกไปแล้วอะคือยับเยินมากอะแล้วก็เจ็บแล้วก็เสียใจแล้วก็รู้สึกผิดหวังรู้สึกแบบความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าจะกลับมาได้อีกแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรง และคุณก็รู้สึกแบบอ่อนล้ากับคนคนนี้มามากๆเลยเหตุผลเพราะว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทุ่มเทให้กับคนคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้สึกความใส่ใจการดูแลการ take care ชีวิตความเป็นอยู่ หรืออาจจะมีการ support ในเรื่องของเงินทองดูแลช่วยเหลือเขาด้วยก็ได้ หรือที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เนี่ยคุณมีการพยายาม ยื้อพยายามรั้งพยายามรักษาสมดุลประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่มันสามารถพัฒนาไปต่อหรือยังมีแนวโน้มที่จะยังอยู่ได้ในความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายมันก็พังลงไปด้วยเหตุผลที่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใจร้อน อารมณ์ร้อน เอาแต่ใจ มีความมุทะลุดุดัน นึกอยากจะทำอะไรก็ทำนึกอยากจะไปไหนก็ไป คือไม่ได้สนไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณเลยตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เขาคิดแค่ว่าเขาทำอะไรแล้วก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำเขาก็ทำไม่สนไม่แคร์ว่าไอ้การกระทำเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจผิดหวังหรือว่าอะไรใดๆเสียความรู้สึกไหมเขาไม่สนไม่แคร์เขารู้แค่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำเขาก็ต้องทำไม่ว่ามันจะผิดหรือถูกเขาก็อยากจะทำเขาก็จะทำประมาณนั้นคือเป็นคนที่เหมือนขวางโลกเอาแต่ใจเป็นคนที่แบบ เหมือนนึกถึงแต่เรื่องของตัวเองนึกถึงแต่ความสุขของตัวเองอ่ะประมาณนั้นนะคือไม่สนไม่แคร์ใครอะไรใดๆทั้งสิ้น อ่ะถ้าพลังงานตรงนะจ๊ะคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่หรือคุณนึกหน้าออกเนี่ยเวลาที่แม่หมอบอกลักษณะของเขาคนนี้อ่ะถ้ามันตรงเดี๋ยวเราเตรียมไปต่อนะว่าค่ำคืนนี้เขาฝากข้อความอะไรมาบอกกับคุณอ่ะกดติดตามยัง กดถูกใจยัง กดให้ด้วยนะจ๊ะมา อย่าดูซิว่าเขาฝากอะไรมาบอกกับคุณนะ ร้าวราน เดี๋ยวแม่หมอเปิดทีเดียวแล้วก็จะเล่าให้ฟังเลยนะ อิสระ หลับไม่ลง นักกลยุทธ์ สันโดษ ฟื้นฟู ปรุงสูตร หึงหวงชัดเจนปะ <laughs> อ่ะคือต้องบอกอย่างนี้นะ คือไพ่ใบแรกเนี่ยร้าวราน คือเขาเนี่ย หลังจากที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปเนี่ยเขาก็เจ็บปวดนะเอาจริงๆคือเขาก็เจ็บปวด เสียใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันต้องจบแล้วก็แยกย้ายกันไปต่างคือเหมือนคืนอิสระให้กันทั้งคู่ คือเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันที่ ความสัมพันธ์มันไม่สามารถไปต่อและในวันนี้คุณก็คืนอิสรภาพให้กับเขา คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องเรียกว่าเป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่สันโดษคือชอบอยู่กับตัวเองคือชอบเขาเรียกอะไรรักอิสระอยากอยู่แบบคนเดียวอยากแบบมีอิสระในชีวิตไม่อยาก มีพันธะผูกพันอะไรใดๆกับใครคือชอบอยู่คนเดียวคือเขาเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวห่วงพื้นที่ห่วง safe zone ของตัวเองห่วงคือกลัวตัวเองจะเสียพื้นที่กลัวตัวเองจะเสียความเป็นส่วนตัวกลัวตัวเองจะเสียความเป็นตัวตนอะไรก็ตาม คือเขาเป็นคนประเภทนั้น ทีนี้พอมีคุณอยู่ในชีวิตเนาะ เขาคือต้องบอกว่าคนคนนี้เขาผ่านการใช้ชีวิตที่ว่าต้องเรียกว่าโสดมาค่อนข้างนานนะ คือคนนี้เป็นคนที่รักอิสระเนาะอย่างที่บอกแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงอะไรกับใคร แล้วก็ไม่ชอบยุ่งกับใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเข้ามาก้าวก่ายชีวิตหรือเข้ามายุ่งส่วนตัวชีวิตของเขาด้วย มันกลายเป็นว่าพอมีคุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ คือเหมือนเขาไม่ชินมั้ง อาจจะไม่ชินเพราะว่าเขาโสดมานานใช้ชีวิตโสดใช้ชีวิตอิสระแบบอยู่คนเดียวมานาน มันเลยทำให้เขาเหมือนติดการอิสระ คือตอนที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำเขาทำตัวเหมือนเขายังโสด เหมือนที่เขาเคยโสดตอนที่คุณเขายังไม่มีคุณไง แต่พอเขามีคุณมาเนี่ยเขาไม่ได้ปรับตัวไง เข้าใจปะเขาก็ยังใช้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เขายังโสดอยู่อะแต่มันไม่ได้ไง มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบอ่อนล้าอ่อนแรงที่จะพยายามเพื่อเข้าไปในเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนคนนี้ คือต้องบอกว่าคุณพยายามมาเยอะจนคุณเหนื่อยล้าแล้วก็อ่อนแรงไม่อยากจะไปต่อ แล้วคุณก็แบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะความอดทนมันเหมือนขีดจำกัดเหมือนมาทางตันแล้วมันระเบิดลงอะเหมือนเราเก็บกดความรู้สึกเอาไว้อะแล้วพอถึงวันสุดท้ายหรือเส้นทางฟางสุดท้ายเส้นสุดท้ายเนี่ยมันระเบิดลงเนี่ย มันกลายเป็นแตกหักพังทลายทีนี้ พอมันถึงจุดนั้นที่คุณระเบิดแล้วเนี่ย มันก็สร้างความร้าวรานให้กับคุณ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็ร้าวรานเช่นเดียวกัน ที่วันนั้นน่ะ ที่คุณจบความสัมพันธ์กับเขาแบบแตกหักพังทลาย คือมันมีแต่ความเจ็บปวดเสียใจ คือต้องบอกว่าการจบครั้งนี้ของคุณอย่างที่แม่หมอบอก คือมันไม่คือคุณคิดว่ามันไม่สามารถจะกลับมาได้แล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรง อาจจะมีปากเสียงหรือมีอะไรสักอย่างที่มันคิดแล้วว่ามันไม่น่าจะกลับมาได้ คือต้องบอกว่าจบแล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็จบ เจ็บจบแบบเจ็บเจ็บเจ็บทั้งคู่ คุณก็ร้าวรานเขาก็ร้าวราน แต่ก็ทั้งคู่ก็ร้าวรานและไม่พอก็ยังคืนอิสระให้กับกัน คือคุณคิดมองว่าถ้าในเมื่อเนี่ย เขาเนี่ยรักสันโดษรักอิสระอยากอยู่อิสระ งั้นคุณก็คืนอิสระให้กับเขา เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็เชื่อว่าคุณก็พยายามมาอย่างเต็มที่แล้ว แล้วคุณก็มั่นใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ทำดีที่สุดแล้ว และคุณก็เชื่อว่าในชีวิตของเขาคนเนี้ย ที่นิสัยของเขาเป็นแบบเนี้ยเขาจะไม่มีทางหาใครที่มันดีเทียบเท่าคุณได้อีกแล้ว ไม่มีใครที่เข้าใจเขาหรือพยายามทำเพื่อเขาได้เท่าคุณอีกแล้ว คุณมั่นใจเลย และในวันนี้คุณเลยยอมคืนอิสระภาพให้กับเขาไป เพราะคุณรู้ว่า คุณสู้ต่อไปคุณประสาทกินแน่นอน และคุณก็เชื่อว่าเขาก็จะไม่มีใครจะไม่สามารถหาใครมาเหมือนคุณได้อีกแน่นอน ไม่มีใครทนเขาได้เหมือนคุณแน่นอน ก็จริงอย่างที่คุณคิด พอคุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันไป คุณคืนอิสรภาพให้เขาไป มันทำให้เขาคิดได้นะ จนแบบ หลับไม่ลงอ่ะเครียดจนหลับไม่ลงอ่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะแกเอาคิดดูอ่ะว่า พอคนเราอ่ะ ตอนที่มีกันอยู่เนี่ยไม่ค่อยเห็นค่ากันสักเท่าไหร่ จะเห็นค่ากันก็ต่อเมื่อ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วคือเห็นค่าเมื่อสายไปแล้วอะไรประมาณนั้น เขาก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน คือมารู้สึกเสียดายในวันที่มันจบแบบแตกหักพังยับเยินไปแล้วอะคือตอนมีคือไม่รักษา แต่พอมันพังทลายจบลงไปแล้วอยากจะได้มัน เพิ่งจะเห็นคุณค่าของมันแล้วทีนี้ทำไง พอหลับไม่ลง กินไม่ได้ นอนไม่หลับเครียดวิตกกังวลรู้ถึงคุณค่ารู้ถึงความสำคัญและยังไงต่อ เริ่มอยากจะวางแผนวางกลอุบายหรือคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะกอบกู้สถานการณ์หรือที่จะกอบกู้ความสัมพันธ์ที่มันพังยับเยินเนี่ย กอบมากองเพื่อจะปั้นแต่งให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าคนคนนี้ค่อนข้างใช้ความคิดที่ค่อนข้างเยอะคุณเห็นไหมคุณเห็นปะ ก้มหน้าก้มตา คิดเครียดคือพยายามใช้ความเงียบ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆอยู่ในห้องอยู่ในมุมมืดของเขานั่นแหละ เพื่อตกตะกอนเพื่อคิดหาวิธีเพื่อตกผลึกหรือทำอะไรก็ตามแต่ที่มันจะคิดหากลยุทธ์กลอุบายที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์เนี้ยให้มันกลับคืนมาคือแบบ ทำยังไงก็ได้อะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันฟื้นฟูขึ้นมาคือแบบความสัมพันธ์ที่มันตายไปแล้วเหมือนต้นไม้ที่มันตายไปแล้วอะพยายาม จะทำให้ต้นไม้ที่มันตายไปแล้วอะฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำไงล่ะ พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามหาจุดสมดุลพยายามหากลยุทธ์กลวิธีพยายามหายาวิเศษหรือแนวทางอะไรก็ตามที่ทำให้ความสัมพันธ์ที่มันพังยับเยินเนี่ยได้ฟื้นคืนชีพมาก็คือเหมือนแบบเป็นต้นไม้ที่ตายไปแล้วเนาะคือพยายามปรุงยาวิเศษปรุงน้ำอมฤตอะไรก็ตามที่จะสามารถลดและชุบชีวิตชุบความสัมพันธ์เนี่ยให้กลับฟื้นขึ้นมาได้อีกประมาณนั้นเลยเหตุผลเพราะอะไร สองคำ หึงหวง คือต้องบอกว่าเขายังรักคุณยังรู้สึกหวงแหน หึงหวงคุณอยู่เลย คือต้องบอกว่าเขาอาจจะไปแอบส่องแอบดูหลังจากที่คุณกับเขาจบความสัมพันธ์แบบยับเยินเนี่ยนะเขาอาจจะไปดูชีวิตของคุณอะว่าคุณเนี่ย เฮ้ยหลังจากที่เขาแบบกับคุณจบกันไปดูคุณสิหลั่นล้าแบบ โอ้โห มีความสุขสนุกสนานมากๆเลยแล้วก็อาจจะไปเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่หรือไปเปิด โอกาสให้กับคนใหม่ๆได้เข้ามาคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ไปเที่ยวกับคนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่สันโดษค่อนข้างเงียบค่อนข้างเก็บตัวค่อนข้างไม่พูดหรือไม่แสดงออกทางความรู้สึกอะไรอะแต่เขาเป็นคนที่แอบหึงแอบหวงเงียบๆอยู่ในใจนะคนประเภทนี้คือเขาจะไม่แสดงออกหึงก็เงียบหวงก็เงียบ รักก็เงียบประมาณนั้นคือในเวลาเนี้ยที่คุณไปหลั่นล้าของคุณแล้วเนี่ยมันทำให้เขาเครียดแล้วก็รู้สึกกลุ้มใจอย่างมากที่แบบคุณไปใช้ชีวิตอิสระและเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยคือเขายอมไม่ได้ที่จะสูญเสียคุณให้กับใครก็ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละอย่างที่แม่หมอบอกอ่ะว่า เขาเนี่ยไม่อยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์นะเขาจะกลับมาฟื้นคืนชีพฟื้นคืนความสัมพันธ์กับคุณในเร็วๆนี้เพราะว่าเขายังหึงยังหวงคุณอยู่นะจ๊ะนี่คือสิ่งที่เขาฝากพี่ไพ่กับแม่หมอมาบอกคุณในค่ำคืนนี้จ้าไปแล้วนะบ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ